วันนี้ก็ มาดูเจ้าพวกแมว ตอนเช้าเพิ่งเห็นนะฮะว่า น่าจะมีคนเอา ข้าวเอานมมาให้มัน บ้างอยู่มั้ง แต่ไม่เห็นตัวมัน เมื่อคืนกลางคืนก็เลยมองไม่เห็นว่าเอ้ยมีถ้วยข้าวถ้วยนมอยู่นี่ แต่ตอนนี้มองไม่เห็นตัวแมวนะฮะ ไม่รู้มันแอบเข้าไปหรือว่ายังไง คง ช่วยได้ประมาณนี้ฮะเดี๋ยวผมต้องไปทำงานต่อละ ก็ได้นมกับขนมว่าจะเอามาเผื่อมันแต่ก็ไม่เห็น